สวัสดีครับ เอ เอ เอส Play ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง รอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายครับ วันนี้เรามากันที่สนามห้วยม้าสเตเดียมจังหวัดแพร่ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมแพร่ยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านพบกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะเป่าเริ่มเกม เริ่มการแข่งขันครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเยือนครับในชุดสีส้มครับครึ่งเวลาแรกจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ เปิดบอลยาวมาแพร่ก็ตัดบอลมาได้ครับใหญ่นะครับสมทัศน์ รัตนากรเปิดหยอดมาครับได้หม่งด้วยโอ้โหแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบครับ อภิวัฒน์ง่วนลำหินครับแม่เซนเตอร์ฮาฟเติมขึ้นมาโขกจังหวะนี้
โอกาสครั้งแรกของบุรีรัมย์เกือบได้ประตูครับฟรีคิกของรัตนากรครับอภิวัฒน์มงแบบโหนครับโดนนิดเดียวครับแหม กามาเสียดายครับ
โรซ่าพักอกมาที่เจ้าเช็คครับสุประโชค ไหลขึ้นมา ติดสปีดกระชากไปแล้วครับจักริดโอ้โหโดนเสียบจังหวะนี้ผู้ตัดสิน ว่ายังไงครับไม่ได้เป่าเลยครับแม่ จักริดราบตระกูล ลุกขึ้นมามองผู้ตัดสินทันทีครับจริงๆจังหวะนี้ก็ให้ได้นะครับ
จังหวะจิรพงษ์รักสงครามครับเสียบสกัดทั้งตัวลูกนี้ไม่ได้
เสียบอลไปให้กับบุรีรัมย์บุรีรัมย์ออกสตาร์ทนี่เร่งเกมทันทีครับ สุประโชคลุยมาแล้วไหลต่อมาลูกนี้จิ้มบอลแล้วเข้าประตูไปแล้วครับ บุรีรัมย์ ยังไงครับโอ้โหไม่ได้นะครับมีธงจากผู้ช่วยผู้ตัดสินก่อนครับ
นะครับชมภาพช้าครับจังหวะที่สุภโชคลุยมาลูกนี้เนี่ยแล้วก็จ่ายทะลุ
จังหวะนี้เลยครับ ก็เหลื่อมไปหน่อยเดียวครับ นฤบดินทร์ คืนกลับไปไมคอนเอาครับทะลุหลุดขึ้นมาจุดเส้นหลังแล้วแม่ออกไปปิดมุมได้ดีครับปฐมทัศน์
ไมคอนตาม เนี่ยจังหวะวิ่งทำทางดีแล้วครับเนี่ยถึงบอลแล้วจริงๆแล้ว จ่ายทะลุตรงนี้สวยมากครับ
จังหวะนี้นะไม่ล้ำหน้านะครับแต่ว่าแหมมันสุดขาไปหน่อยครับ บอลยังเป็นของบุรีรัมย์ครับมาเป็นระลอกเลยครับอองตูเบียดมาได้อองตูกระชากมาเองสุดเส้นหลังแล้วโดนเสียบล้มลงไปผู้ตัดสินบอกว่าเตะมุมเท่านั้นครับ
ลูกนี้อ่องตูครับ กระชากถึงเส้นหลังครับและจังหวะจะเปิดในโดนเสียบสกัดพอดีนะครับ
จะเอาให้ได้ครับบุรีรัมย์ประตูขึ้นนำ ดูครับจังหวะกระชากของอองทูนี่มีความเร็วอยู่แล้วครับโชคตัดบอลมาได้ ตอกส้นมาที่จักริด จักริดพาบอลมาเองแล้วแทงครับลูกนี้ บอลไหลมาเข้าทางของไมคอนแต่ว่า มีตัวประกบอยู่นะครับไมคอนจะเอาชนะได้หรือเปล่าแต่หลบมาโดนขวางผู้ตัดสินเป่าฟาวให้ครับ
คล่องตัวกว่านะครับแตะหนีไปแล้วครับ อาสารเพ่งบ้านไร่ครับ บุรีรัมย์ได้ฟรีคิก
ริมกรอบเขตโทษพอดีครับ จักริดยิงยัดมาเลยชนคานครับมา โอ้โหใจคอโหดเหี้ยมจริงๆครับไหลต่อมา นฤบดินทร์ จะตัดเข้ามาข้างในครับ นฤบดินทร์จ่ายมาลูกนี้มีกระแทกล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าฟาวให้ครับ
และเป็นฟรีคิกระยะอันตรายอีกแล้วครับมา
ฟาวบ่อยๆไม่ดีครับเพราะว่าบุรีรัมย์นี่มี ตัวยิงฟรีคิกดีๆอย่างจักริดลาภตระกูลอยู่นะครับ เอาครับสอยเท้ามาจักริดวิ่งมายิงลูกนี้แล้วโอ้โหทุบไม่ได้ครับปฐมทัศน์ จะซ้ำอีกทีไม่โดน เอาครับบุรีรัมย์แม่โดนเตะสกัดออกมาเป็นชุดๆเลยครับ
ย้อนไปชมฟรีคิกของจักริดครับปั่นลูกนี้ปฐมทัศน์ปัดออกมาได้ครับมา
รัตนากรปั่นเข้ามาจังหวะนี้เอ้าชกไม่โดนครับ ยิงยัดอีกทีชนคานอีกแล้วครับสองคานไปแล้วครับเกมนี้ เปิดหนุนขึ้นมาเอาครับแพร่ จะจะได้ศูนย์หรือเปล่าก็ยังไม่ได้ครับ ทับสนามอยู่ครับบุรีรัมย์โอ้โห เร่งเครื่องสุดๆครับ หยอดมาที่ของนฤบดินทร์มงตั้งมา แล้ว ได้ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับไมคอนมาเกวสครับเอาจนได้ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โอ้ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
นี่ยิงได้ถนัดถนีและเฉียบขาดมากครับไมคอน บอลมาตกตรงหน้าพอดีครับบุรีรัมย์ขึ้นนำนะครับจังหวะที่หยอดไปลูกนี้ครับ แล้วเจ้าตัวหม่งตั้งครับ แนวรับของแพร่ยูไนเต็ดตามประกบแล้ว เป็นโรซ่านี่ครับ ที่หม่งตั้งกลับมาให้กับไมคอนตวัดยิงลูกนี้ไม่เหลือครับ
บุกหนักตั้งแต่เขี่ยลูกเลยครับบุรีรัมย์แล้วก็ได้ประตูขึ้นนำจนได้ครับ
เป็นประตูแรกของไมคอนด้วยนะครับในฤดูกาลนี้ครับ
กิติศักดิ์คือหลังไปเอาเบิ้ลมาไม่ดีครับ โรซ่า หาบอลมาเองครับสเมลโรซ่าโดนเหนียวแล้วได้ฟาวล์ครับผู้ตัดสินชักใบเหลืองมาให้กับกิติศักดิ์เลยครับ
ก็เป็นใบเหลืองแรกในเกมนี้ครับ กิติศักดิ์พุทธจันทร์ครับ
ผู้เล่นแพร่ก็พยายามเข้าไปประท้วงบอกว่าจังหวะก่อนหน้านี้ที่นักเตะของพวกเขาโดนดึงครับ จังหวะแรกเร็วมากครับดฤบดินทร์ตบกลับมาให้กับอองทู จะทำชิ่งกับสุประโชคเอาครับอองทูหลุดมาแล้วจ่ายเข้ามาเสาสองเรียบร้อยเลยครับโล่งๆครับสเมลโรซ่าสองประตูต่อศูนย์ครับบุรีรัมย์หนีห่างแล้วครับ
เป็นการเข้าทำที่สวยงามและสมบูรณ์แบบนะครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับลูกนี้ โอ้ต้องชมตั้งแต่จังหวะที่นฤบดินทร์มาที่อ่องทูนะครับแล้วก็
ทั้งทีมเลยครับบุรีรัมย์จังหวะนี้
นี่ตบเข้าในมาอ่องทูครับให้ไปที่สุภโชคโหงัดลูกนี้ แล้วอ่องทูไม่ยิงเองนะครับแหมเปิดให้เพื่อนที่อยู่ในตำแหน่งดีกว่าครับ
น้ำใจกว้างเป็นมหาสมุทรครับอองทู ไม่มีเห็นแก่ตัวเลยครับแล้วนี่ครับโรซ่าแท็บอินนิ่มๆเข้าไปครับ สองประตูต่อศูนย์ครับจากจังหวะการเข้าทำที่สวยงามครับของบุรีรัมย์ คาร์ลอสซันโตส จ่ายยัดมายังไม่ผ่านเอาครับแล้วบอลไปเข้าทางของโรซ่า โรซ่าจะเลื้อยแล้วยิงลูกนี้แม่เบาเกินไปหน่อยครับปฐมทัศน์รับไว้ได้
โรซ่าก็พลิ้วหนีลูกนี้อาสารหยุดไม่อยู่ครับยิงเบาไปครับปฐมทัศน์ล้มตัวรับได้ครับ
ยิงไม่ดีครับ บอล เอาครับขอบอลอยู่ครับจิรพงศ์ ยิงซะเลยครับแล้วบอลสายด้วยโอ้โหเกือบหลงครับนพพลแม่ยังคว้าไว้ได้ครับ
จิรพงษ์รักสงครามครับเจาะไม่เข้าก็ลองยิงครับไม่มีคนเข้า ตรงตัวของนพพลละครพลครับแหมทดสอบนพพลนพพลซะหน่อยครับ
บอลมันสายครับลูกนี้โอ้โหเกือบหลงเหมือนกันครับนพพล
การครองบอลนะครับเบรกเกมไว้ก่อนครับ
เอาครับพานุเดชไหลขึ้นมามารัญเยาจะเล่นชิงกับจอโคโค่เอาครับหลุดเข้าไปแล้วขอยิงซะหน่อยครับ ไม่เข้ากรอบอยู่ครับ
เป็นโอกาสอีกครั้งนะครับของทางด้านมารัญยาวซ้าย
ซัดก็ยัง ว่าวิ่งทำทางมาสวยครับจังหวะนี้
ครับ
เงยหน้าไปเห็นโซลาก้าขอยิงซะก่อนเลยครับก่อนที่จะไม่ได้ยิงครับ
สุรการนี่ก็ปิดมุมดีด้วย
มีคาร์ลอสมาเบียดเอาไม่ลงครับแต่ว่ามีเพื่อนมาซ้อน ไปชิงกลับมาได้ครับ ไมคอนไปสุดเส้นหลังแล้วยิงทันทีครับโอ้โห ปัดออกมาแล้วบอลยังไม่ออกเลยครับเอาครับแพร่จะได้สวนแล้ว ขวางสนามขึ้นมา ยังไม่ผ่านพรรษาครับยังไม่มีเหลี่ยมให้พลิกบอลเลยครับ พานุเดชขอบอลอยู่เพื่อนไม่ให้ไอ้ครับทำชิงมาตรงนี้จอโคโค่จอโคโค่แล้วโอ้โหยังไม่ได้ยิงจะซ้ำอีกทีโดนสกัดทิ้งออกไปก่อนโดยพรรษาครับ
ข้ามแนวรับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งแผงครับลูกนี้สวยมากครับ แต่บอลกระดอนมาใกล้ตัวเขาเกินไปครับ แล้วนพพลก็ออกมาเร็วด้วยครับไม่ได้ยิงครับ
เอาครับมาอีกทีจะทำชิ่งกันแล้ว ล้มลงไปครับจอโคโค่ไม่ฟาวครับมาเลยครับพานุเดช ไหลไปที่มารัญเยา ลองมาปั้นบอลกันที่คนนี้ครับมารัญเยาแล้วยิงเลยครับลูกนี้แล้ว ข้ามคานครับ โอ้สามสิบกว่าลาครับ หันซ้ายหันขวาไม่รู้จะทำยังไงยิงซะเลยครับ
กดไม่ลงครับลูกนี้แม่แต่ได้ลุ้นครับลูกนี้ มารัญเยาครับ
ไม่มีผู้เล่นเข้ามาเลยครับไมคอนได้โยนแบบสบายเลยครับและได้มงด้วย พรรษา มงแล้วมันไม่เข้ากรอบครับ
กดไม่ลงครับพรรษาเหมวิบูลย์ครับ จังหวะลูกเปิดของไมคอนนะครับขึ้นสูงด้วยครับ
ครับจะพลิกได้ไหมไหลออกมาจักริด จักริดเอาครับหลบมาคนหนึ่ง ยังไม่โยนครับจักริดสับขาหลอกแล้วเปิดมาจังหวะนี้ได้มงแล้วชนคานไม่ได้ครับคาร์ลอสสกัดทิ้งออกไป
แของบุรีรัมย์นะครับแม่ลูกเปิดของจักริดนี่เข้าหัวสมัยโรซ่าโขกเต็มๆชนคานครับยังไม่ข้ามเส้นนะครับ
โอ้โหลูกกลางอากาศต้องยกให้เขาเลยครับสเมลโรซ่าครับ มาตั้งกันที่คาร์ลอสครับออกไปณฤทธิ์ จะได้จบอีกครั้งหรือเปล่าครับก่อนเวลาจะหมดครับแพร่ อ้าวผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวไปแล้วครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับทำได้ดีกว่าครับ ขึ้นนำแพร่ยูไนเต็ดอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับกลับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลช้างเอฟเอคัพรอบหกสิบสี่ทีมสุดท้ายกันต่อนะครับ เกมก็เป็น น่าจะนิสัยส่วนตัวครับต้องขอจบตลอดครับแล้ววิ่งเบียดกันมาโอ้เร็วกว่าครับเปิดเข้ามาสุภชัยจับได้โดนเบียดแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหจังหวะสวนกลับของบุรีรัมย์เพียงสองจังหวะก็ได้ประตูครับ
ถือว่าร้อนแรงมากนะครับก่อนหน้านี้ในริโวไทยลีกนี้ยิงไปห้าลูกนะครับ แล้วก็มักจะมีท่าดีใจใหม่ๆมาฝากแฟนๆตลอด
ครับ โอ้จังหวะนี้ต้องชมครับไมคอนครับ speed นี่เร็วกว่าคารอสแล้วเปิดเข้ามาอาศัยความแข็งแกร่งของสุภชัยนี่ครับ บังเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมดีครับแล้วเอี้ยวตัวยิงครับจังหวะนี้ เสียบมุมเข้าไปเลยครับ
จิรพงศ์พยายามจะเบียดนะแต่ไม่เซเลยครับ ลูกที่สามของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
ก็
จาก
เปิดยาวของปิยพลครับมงคือหลังมาได้แล้วมีปะทะกันไมคอนนี่โอ้คุมไปที่ศีรษะเลยครับ แม่ไม่รู้ว่าโดนอะไรครับ ปากนะครับ
จังหวะ
อืม
จังหวะที่ เบียดแย่งบอลกับจิรพงษ์รักสงครามก็จังหวะนี้โอ้ จังหวะมีแขนนิดหน่อยนะครับตรงนี้
จะไม่บุกแล้วเหมือนกันครับตั้งรับอย่างเดียวครับแล้วถ้าคุยโตเปิดเข้ามาบอล ผ่านหน้าปากประตูไปหมดเลยครับ
ของทาคุยโตะครับเสาแรกไม่ทันนะครับ
เสาสองมาไม่ทันครับ กำแพงโอ้โหตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ ตั้งไว้ห้าหกคนครับ
แฟนเจ้าบ้านส่งเสียงเชียร์ครับอยากได้สักประตูครับ
เอาครับมารันเยา เกมนี้จะมีประตูให้เขาหรือเปล่ายิงลูกนี้แล้วโอ้โหเฉียวเสาออกไปครับ แล้ว ผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมด้วยนะครับปัดได้หรือเปล่าครับ ปัดไม่โดนครับแต่น่าจะฉลับปิยพลครับ มาที่สุพนัทไหลเข้ามาไมคอนโล่งๆแล้วแตะคือหลังอองทูเปิดมาโอ้โหบอลไม่ค่อยแม่นครับจังหวะนี้ปิยพลครอสมาใหม่แล้วได้มองลูกนี้แม่ไม่เข้ากรอบครับ
อองทูนั้นไหลมาแรงเกินไปครับปิยพลยังตวัดกลับไปลูกนี้จังหวะมงของสุพนัทนั้นโดนประกบแล้วบล็อกอยู่นะครับ
ทาคุอิโตะหลบมาหนึ่งคนทาคุอิโตะหลบไปสองคนหลบไปสามคนโดนเสียบล้มลงไปครับได้ฟาวแล้ว ใบเหลืองมาเลยครับ แม่ธินกรอสุรินทร์ครับรับไป
สุรินทร์ครับเลี้ยงหลบมาสองด่านครับตะกุยโตะ มาเจอธินกรลูกนี้โอ้โหจอดเลยครับ
โอ้โห ก็ต้องเบรกเกมครับ สปีด นลิศเท้าซ้ายนะครับวิ่งมาปั่นลูกนี้แม่ตรงตัวนพพลครับไม่มีกระชอก
บายครับก็เป็นโอกาสเซฟครั้งแรกของเจ้าตัวในครึ่งหลังครับเนี่ย
น่าจะเป็นจังหวะเซฟครั้งแรกจริงๆครับเพราะว่าบอลส่วนใหญ่ไม่เข้ากรอบครับ แค่ ระยะนี่ได้ลุ้นเลยครับประมาณสักยี่สิบเจ็ดหลา มารันยาวครับ ปั่นลูกนี้ติดกำแพงแล้วบอลฉลับเข้ามือนพพล แล้วผู้ตัดสินเขาเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ บุกมาเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดได้สามประตูต่อศูนย์ครับ
ได้ประตูจากไมคอนนะครับแล้วก็โซเมโรซ่าในครึ่งแรกครับ สองศูนย์ ครึ่งหลังได้อีกหนึ่งประตูจาก สุภชัยใจเด็ดนาทีห้าสิบสี่ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ผ่านเข้าสู่รอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายต่อไปครับ